ครับ สวัสดีครับ พรุ่งนี้ครับ อีก พรุ่งนี้ครับ ดันเพลง พ่อโจครับผม หัวใจคิดฮอดนะครับ แต่พรุ่งนี้เช้านะครับ เดี๋ยวดันของ พ่อโจนะครับต่อนะครับ พรุ่งนี้ลาดันไปแล้วนะครับ แล้ว มื้อเช้า9 โมง กลับมาดันเพลง หัวใจคิดฮอดนะครับของ บอสโจนั่นเองครับหรือพ่อโจของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผม พรุ่งนี้นะครับ เวลา9 โมงครับ กับเพลง หัวใจคิดฮอดเด้อครับ โปรด ไปเช้าดัน แค่ เคลียร์ คอมเมนต์กันเยอะๆครับ ผลงาน หัวใจคิดฮอด ครับ ส่วนของ พี่ลาก็ดันแล้ว ผู้บ่าวคนแรกครับแล้วก็กลับไปดัน หอบฝัน นำกันครับหอบฝันมาลังหานะครับ คือ ดันทุกเพลงนะครับ ของพี่ลาครับ ทุกเพลงครับ ไม่ว่าจะเป็น หอบฝันมาลังห้ามนะครับ เดี๋ยวเขาสะอาย เป็นหักนางเอกน้อย นะครับแล้วก็มาผู้บ่าวคนแรก ครับ ขอให้ FC ทุกคนนะครับช่วยกันกด แชร์ออกไปกด คอมเมนต์นะครับ เยอะๆนะครับกับผลงานเพลง หัวใจคิดฮอดเด้อจ้า ครับผม ครับ ดัน แชร์เชียร์กันครับกับสาวน้อย ของเรานะครับ เพลงนี้ก็ออกมาได้ สุดยอดครับ หัวใจคิดฮอด กับไทยทอด ได้ดีครับ แต่ก่อนก็ติดตาม นะครับ พี่แดง แดงจิตรกรนะครับ ตั้งแต่ เพลง เมาอย่างเดียวครับ เพลงเรา แต่ว่าเป็นฮักสองเมานะครับ น้ำตาพาเหล้านะครับ เพลงที่มักที่สุดเลย ช่วงนั้น น้ำตาพาเหล้า หุงข้าวครับ เพลงนี้ม่วน กลับมาหัวใจคิดฮอดนะครับ สองเมา มีแต่เพลงม่วนๆ ครับของพี่แดง จิตรกรนะครับ เป็นเพลงที่เพิ่นร้องได้ดีนะครับ สมัยนั้นก็ โอ้ ม่วนนะ ตาพาเหล้าครับ แล้วก็ไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเชียร์ด้วยครับเด้อครับ เพลงบอสโจหรือพ่อโจ น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ กับหัวใจคิดฮอดพรุ่งนี้นะครับ ช่วยกันครับผม ให้ได้ที่หนึ่ง มาแรงเหมือนเดิมครับ สวัสดีครับผม